มาเที่ยวแบบฟินๆให้อินกับวิถีชุมชนต้องมาสัมผัสบรรยากาศตลาดเช้ากันครับ ตลาดเทศบาลศรีพนมมาศอยู่ข้างๆอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศอดีตนายอำเภอลับแลสมัยรัชกาลที่ห้า มีชาวบ้านมาจับจ่ายใช้สอยทั้งของกินของใช้คึกคักทุกวัน แถมยังมีภาพวาดสตรีทอาร์ตเก๋ๆบ่งบอกเรื่องราววิถีชุมชนคนลับแล ที่มีทั้งชาวไทยยวนหรือไทยโยนกจากอาณาจักรล้านนาเชียงแสน ชาวไทยพวนจากหลวงพระบางและเวียงจันทร์ และชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ร่วมกันจนกลายเป็นวัฒนธรรมผสมกลมกลืน เป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากที่อื่นๆ ด้านข้างตลาดยังมีอาคารห้องแถวไม้โบราณอายุกว่าร้อยปีที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมแชะและเช็คอินได้ด้วย และเมื่อเดินทะลุไปด้านหลังตลาดคุณผู้ชมจะพบกับคฤหาสน์โบราณครึ่งตึกครึ่งไม้อันทรงคุณค่า อายุราวร้อยปีภายในอาณาบริเวณกว้างขวางสะอาดร่มรื่นแห่งนี้ครับ ที่นี่คือบ้านเจ้าพระยาสุรศรีวิสิตศักดิ์เชยกัลยาณมิตร เจ้าพระยาห้าแผ่นดิน อดีตเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย และอดีตข้าหลวงใหญ่แห่งมณฑลพายัพ ในสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก ซึ่งท่านได้มาพำนักอาศัยที่นิวาสถานแห่งนี้ในบั้นปลายของชีวิต ปัจจุบันทายาทรุ่นที่สามของท่านเจ้าคุณยังคงอาศัยอยู่ที่นี่ ทำให้บ้านยังคงได้รับการดูแลรักษา คงรูปแบบสถาปัตยกรรมสไตล์โคโลเนียลประยุกต์ไว้อย่างสง่างามสมบูรณ์แบบ ก่อนหน้านี้เพิ่งเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เมื่อเกิดโควิด สิบเก้า ระบาดจึงปิดไประยะหนึ่ง หากจะเข้าชมสามารถติดต่อล่วงหน้าได้ครับ ประวัติศาสตร์เมืองลับแลมีความเป็นมายาวนานกว่า หกร้อย ปี ชาวไทยยวนหรือไทยโยนกจากอาณาจักรล้านนาเชียงแสน มีภูมิปัญญาการทอผ้าสิ้นตีนจกซึ่งตกทอดสืบต่อกันมา ถึงวันนี้มีผู้เห็นคุณค่า
มันตีเกลียวลงไป
และยังคงอนุรักษ์ไว้
นะครับ มันจะไม่ใช่เขียวอย่างเดียวมัน
สามารถนำมาต่อยอดสร้างอาชีพให้ชุมชน ผ้าบางผืนมีมูลค่าหลายแสนบาททีเดียวครับ
จะบอกว่าคนทอผ้าผ้าสิ้นตีนจกตอนนี้เหลือแค่สองหมู่บ้าน ก็คือบ้านคุ้มกับบ้านนาทะเล แล้วก็นอกๆประปรายนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าคนลับแลเนี่ยมีสวนผลไม้
ครับ
ก็พ่อแม่ก็ไม่สอนลูกละเพราะว่าการทำสวนผลไม้รายได้ดีกว่า
อื
ดีกว่ามานั่งทอผ้านะครับ
ม ครับ
ฉะนั้นผมก็เลยเห็นว่าการทอผ้าสิ้นจกเนี่ยมันก็จะเริ่มจะสูญถ้าเราไม่
ไม่รักษาไว้
ไม่รักษาไว้ก็เลยมีการเชิญชวนชาวบ้านที่มีทักษะอยู่แล้วโดยการเราต้องไปหาวัตถุดิบหาอุปกรณ์ต่างๆไปจ้างเขาเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องลงทุน
ครับ ครับ เห็นบอกว่าข้างหลังผมเนี่ยมีมูลค่าเป็นหมื่นแสนก็ยังมี
ครับสำหรับผ้าเก่าเนี่ยมันก็แล้วแต่กลุ่มไหนกลุ่มนั้นนะครับเหมือนการการเล่นของเก่านะครับของเรานี่ก็จะเป็นลายโบราณของลับแล
ครับ ครับ
อาจจะคิดว่าผ้าตีนจกเหมือนเหมือนกันทั้งประเทศ
ผมคิดเลยคนหนึ่งผมก็คิดเลย
ใช่เพราะมันไม่มีข้อแตกต่างแต่ลับแลเนี่ยเอกลักษณ์คือจกที่มันเต็มผืน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แต่สำหรับกลุ่มของเราเนี่ยเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือการย้อมสีธรรมชาติ
ครับ อืม
แล้วก็การจกแบบโบราณคือใช้ขนเม่นหรือเหล็กแหลมในการควักล้วงลาย
จกขนเม่น
ครับ
แต่อาจารย์ต้องไปถอนขนเม่นมาจกนี้เลยเหรอ
โบราณไม่มีเหล็กแหลมอาจจะเสี้ยมไม้ก็ไม่ได้เพราะมันจะแตกง่ายฉะนั้นขนเม่นเป็นอุปกรณ์ที่แข็งแรงที่สุดในการมาจกลายผ้า
ครับ นี่อาจารย์พูดเรื่องจริงเอาขนเม่นมาอีกแล้ว
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
แล้วจะไปเอาขนเม่นมาจากไหนอะ
เยอะแยะครับสมัยก่อนนะครับ
อ๋อเหรอแล้วเดี๋ยวนี้ยังมีขนไหมขนเม่น
ก็ ก็ยังใช้อยู่ครับ
โอ้ย
ก็เม่นที่มันสลัดขนไงครับ
เม่นหมดตลาด
มันใช้อันหนึ่งก็ใช้ทั้งชีวิตนะครับอันเดียวเป็นมันแข็งนี่ไงครับขนเม่นแล้ว
อ๋อมันแข็งมันแข็งใช่ ไม่นะ หุ้ยมีอยู่จริงๆเหรออาจารย์
เราก็ใช้แบบยาวขนเม่นใช้ได้ด้านเดียว้นะครับด้านนี้มันจะทื่อ
โอ ครับ
ด้านนี้มันแหลม
เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งดีกว่าอีกอันหนึ่งอ่ะ
ดูอันนี้ดีกว่าแหลมอ่ะ
โอ้นี่มีจริงๆด้วยคุณผู้ชมนี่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 
ครับ จริงๆมันมีอันเล็กแต่เขาไม่ได้ใช้นะครับก็มาให้ดู
มันสลัดมาใช่ไหมเราไม่ได้ไปดึงมันมานะ
ใช่ใช่
โอ้ข้างบนยังมีผ้าสิ้นอีกหลากหลายเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่ครับมีหลายอย่างครับที่มาทางนี้ครับ
โอ้ เดี๋ยวครับอาจารย์
ครับ
ทำไม มันเหมือนมันมีเสียงอะไรแอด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 ทำไมล่ะครับ
<laughs> พื้นมันลั่นนะครับก็ช่างเขาทำ <laughs> ให้มันลั่นจะได้มีได้ยินเสียงครับเวลาคนเดิน
ถ้าตอนกลางคืนนี้ไม่ได้เลยนะครับอย่างนี้นะถ้าเกิดมันมีเสียงขึ้นมาแล้วทำไง
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีครับ
เหมือนจะมีคนเดินเลยดูดิ
แหล่งท่องเที่ยวเมืองลับแลส่วนใหญ่อยู่ในเขตตำบลศรีพนมมาศห่างจากตัวเมืองอุตรดิตถ์เพียงไม่ถึงสิบกิโลเมตรครับ หากขับรถจากกรุงเทพมหานครใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง คุณผู้ชมสามารถวางแผนเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีครับ
ปกติแล้วครับช่วงที่คนนิยมมาเที่ยวที่เมืองลับแลก็จะเป็นหน้าผลไม้นั่นก็คือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมครับแต่จริงๆแล้วถึงจะไม่มีทุเรียนหรือลองกองสดๆรสอร่อย แต่เมืองลับแลครับยังมีกิจกรรมและที่ท่องเที่ยวน่าสนใจอีกมากมายอาหารพื้นเมืองรวมถึงวิถีชีวิตชุมชนวัฒนธรรมและยังมีเรื่องเล่าตำนานที่รอทุกๆคนมาค้นพบครับรายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมหมดเวลาลงแล้วครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับผมแม็กกี้เจียโรจน์วันนี้สวัสดีครับ